พันตำรวจเอกเสมออยู่สำราญผู้กำกับสภ.บางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พันตำรวจโทประหยัดอินทนาศักดิ์รองผู้กำกับปราบปรามพันตำรวจโทกฤษณรักษ์วงงามรองผู้กำกับสืบสวนสภ.บางสะพานพร้อมด้วยชุดสายตรวจรถยนต์รถจักรยานยนต์และชุดสืบสวนนำหมายค้นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าปิดล้อมที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับสอง ซอยแม่รำพึง แปดทับสิบ บ้านดอนปากคลองถนนเลียบชายทะเลแม่ลำพึงหมู่ที่ห้าตำบลแม่รำพึงอำเภอบางสะพานหลังจากสืบทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวนั้นมีสิ่งของผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่พร้อมจับกุมตัวนายชาติชายหรือโน้ตเปรียบกลางอายุสามสิบสามปีเจ้าของบ้านพร้อมของกลางอาวุธปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติขนาด เจ็ดจุดหกห้า จำนวนหนึ่งกระบอกอาวุธปืนลูกซองยาวจำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนขนาดต่างๆจำนวนมากและยาบ้าจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสองเม็ดซุกซ่อนอยู่ภายในห้องนอนจึงยึดไว้เป็นหลักฐานนำตัวมาตรวจหาสารเสพติดพบฉี่เป็นสีม่วงพันตำรวจเอกเสมอเปิดเผยว่าตำรวจสืบทราบว่านายชาติชายนั้นมีพฤติกรรมเสพยาบ้าและใช้อาวุธปืนยิงข่มขู่บ้านญาติตนเองอยู่บ่อยครั้ง สาเหตุที่ไม่พอใจในเรื่องส่วนตัวแต่ไม่มีใครกล้าแจ้งความล่าสุดจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบนายชาติชายใช้เท้าถีบประตูห้องนอนของบ้านนายพิชิตจันนิ่มซึ่งเป็นพี่เขยเพื่อเข้าไปแต่ประตูล็อกเกิดโมโหใช้ปืนยิงใส่ไม่ยั้งโชคดีไม่ถูกใครก่อนที่จะเดินหน้ากลับมาบ้านใช้ปืนยิงใส่รถยนต์กระบะของพี่เขยที่จอดอยู่จนได้รับความเสียหายนายพิชิตจึงได้เข้าแจ้งความไว้ก่อนนำกำลังเข้าจับกุมตัวได้และนำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป